สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูดีมอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ค่ะ วันนี้ครูดีมจะมาสอนเรื่อง my things นะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งของต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกสนานกับบทเรียนนี้นะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนักเรียนสามารถใช้คำแสดงความเป็นเจ้าของ หรือ possessive adjective ในการโต้ตอบได้อย่างถูกต้องค่ะ เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่า possessive adjective คืออะไร possessive adjective นะคะ คือคำคุณศัพท์ค่ะ ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เพื่อแสดงให้รู้ว่าของสิ่งนั้นเป็นของใครค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะใช้ possessive adjective ได้อย่างถูกต้องนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า subject pronoun คือตัวอะไรนะคะ subject pronoun ก็คือประธานของประโยคนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าประธานของประโยคเป็นอะไร คำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ก็จะมีความเชื่อมโยงกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า subject pronoun หรือว่าประธานของประโยคเป็น I ที่แปลว่า ฉัน possessive adjective ก็จะใช้คำว่า my my ของฉัน ถ้าเป็น you you ที่แปลว่าคุณ คุณก็คือคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นะคะ possessive adjective ก็จะใช้คำว่า your your ถ้าเป็น we we ที่แปลว่า พวกเรา พวกเรา พวกเราหมายถึง ตัวเราเองและคนอื่นด้วยนะคะ possessive adjective จะใช้คำว่า our our ถ้า subject pronoun หรือประธานของประโยคใช้คำว่า they they ที่แปลว่า พวกเขา พวกเขาหมายถึงคนอื่นหลายคนนะคะ ไม่รวมตัวเราด้วย possessive adjective จะใช้คำว่า their their ถ้าประธานของประโยค subject pronoun คือคำว่า he he หมายถึงเขาผู้ชายคนนั้น สรรพนามบุรุษที่ สาม ที่เรากล่าวถึงนะคะ ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ possessive adjective จะใช้คำว่า his His ที่แปลว่าของเขาผู้ชายคนนั้นนะคะ และ subject pronoun ถ้าเป็น she นะคะ she หมายถึงผู้หญิงคนนั้นที่เรากล่าวถึงค่ะ เป็นสรรพนามบุรุษที่ สาม นะคะ possessive adjective จะใช้คำว่า her her ของเขาผู้หญิงคนนั้นนะคะ และคำสุดท้าย it it แปลว่ามันนะคะ ใช้กับสิ่งของสัตว์และสถานที่นะคะ possessive adjective จะใช้คำว่า its its ที่แปลว่าของมันนั่นเองค่ะ แล้ว its ที่มี apostrophe s หมายถึงอะไรนะคะ มันคือตัวย่อนะคะ ที่มาจากประโยคเต็มๆว่า it is it is นะคะ อันนี้ก็คือการเชื่อมคำ แต่ถ้าอ่านช้าๆนะคะ ก็จะอ่านว่า it is it is แปลว่ามันคือนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้ตำแหน่งของคำคุณศัพท์ดีกว่าค่ะ ในหนึ่งประโยค ตำแหน่งของการวางคำคุณศัพท์จะอยู่ที่ใดนะคะ ก็คืออยู่ข้างหน้าคำนามค่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของนั่นเองนะคะ เด็กๆ อยู่ข้างหน้าคำนามค่ะ และมีคำนามต่อท้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น This is my dog. This is my dog. นี่คือสุนัขของฉัน This is ก็คือแปลว่า นี่คือที่เราเรียนมาแล้วนะคะ My ก็คือ possessive adjective แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ และ dog ก็คือคำนามค่ะ This is my dog. นี่คือสุนัขของฉันค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ This is your book. This is your book. นี่คือหนังสือของคุณ คำคุณศัพท์ในประโยคนี้ ก็คือคำว่า your your แสดงความเป็นเจ้าของว่า นี่คือหนังสือของคุณนะคะ Your book your book หนังสือของคุณค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้ structure นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครูดีมให้มา สอง โครงสร้างประโยคก็คือประโยคคำถามค่ะ และประโยคคำตอบนะคะ ประโยคคำถามถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าของสิ่งนี้เป็นของใครนะคะ ของสิ่งนั้นเป็นของใคร เราจะใช้ประโยคว่า Whose pen is this? Whose pen is this? ปากกาแท่งนี้เป็นของใครนะคะ Whose ก็คือของใครค่ะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราอยากจะรู้นะคะว่ามันคือของใคร Is this ก็คือสิ่งนี้นะคะที่อยู่ใกล้เรานั่นเองค่ะ ส่วนประโยคคำตอบนะคะก็คือ It is my pen. It is my pen. นี่คือปากกาของฉันนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของ It is my pen. ถึงเวลาฝึกพูดกันแล้วค่ะ Let's talk อ่ะ สมมุติว่าเด็กๆบังเอิญไปเจอกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ วางเอาไว้อยู่ เราอยากรู้ว่านี่เป็นของใครนะคะ เราเรียนโครงสร้างประโยคมาแล้วดังนั้นเราต้องใช้ให้ถูกต้องใช้ได้แน่นอนนะคะ เราก็ถามว่า Whose bag is this? Whose bag is this? กระเป๋าใบนี้เป็นของใคร กระเป๋าใบนี้เป็นของใครนะคะ ถ้าเรารู้นะคะ เราก็ตอบว่า It's Scott's bag. It's Scott's bag. มันคือกระเป๋าของ Scott หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนโครงสร้างมาแสดงความเป็นเจ้าของโดยใช้ possessive adjective เราก็จะพูดได้ว่า It's his bag. It's his bag. มันคือกระเป๋าของเขาผู้ชายคนนั้นนั่นเองค่ะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกแบบจริงจังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขออนุญาตแนะนำตัวละครก่อนนะคะ เพื่อให้เราจะได้สามารถใช้ได้ว่ามันคือของใครอะไรอย่างไรนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ คนที่หนึ่งเขาชื่อว่า Brooke Brooke นะคะ Brooke คือหน้าตาแบบนี้เด็กๆจำให้ดีนะคะ คนต่อไปค่ะ ชื่อว่า Emma นะคะ Emma และเด็กผู้ชายผมสีน้ำตาลนะคะ ชื่อว่า Harry Harry และคนสุดท้ายค่ะ คือ Teacher Dream Teacher Dream นะคะ มีทั้งหมด สี่ คน สี่ ตัวละครด้วยกันค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาลองฝึกพูดเป็นประโยคนะคะ เด็กๆเห็นดินสอหล่นอยู่ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าดินสอแท่งนั้นเป็นของใคร เราจะถามว่าอย่างไรคะอ่าเราลองมาใช้โครงสร้างที่คุณครูสอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ถามว่า Whose pencil is this? Whose pencil is this? ดินสอแท่งนี้เป็นของใครกันนะ บังเอิญว่ามีคนรู้นะคะว่าเป็นของใคร เขาก็เลยตอบไปว่า It's Brooke's pencil. It's Brooke's pencil. มันคือดินสอของ Brooks ไง หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า It's his pencil. It's his pencil. มันคือดินสอของเขาผู้ชายคนนั้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นนกไหมคะ เกาะอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ นอกจากคำว่า these แล้ว เราเคยเรียนมา these คู่กับอะไรนะคะ คู่กับสิ่งที่อยู่ไกลก็คือ that นั่นเองค่ะ เราลองมาเปลี่ยนดีกว่านะคะ นกภาษาอังกฤษเรียกว่า ติ๊กต็อก bird bird อ่ะ ลองถามกันดีกว่าค่ะ ว่าจะใช้ประโยคว่าอะไรดี Teacher Dream มีเวลาให้เด็กๆ ลองฝึกพูด นับหนึ่งถึงสามต้องตอบให้ได้นะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถึงจะไม่ได้ยินแต่ Teacher Dream เชื่อว่าเด็กๆต้องสามารถพูดเป็นประโยคได้แน่ๆเลยค่ะ นกอยู่ตรงนั้นถามว่า Whose bird is that? Whose bird is that? นกตัวนั้นเป็นของใครนะ อ่า บังเอิญแฮร์รี่รู้อีกแล้ว แฮร์รี่บอกว่า It's Emma's bird. It's Emma's bird. มันคือนกของเอมม่านะคะ หรือใช้ possessive adjective แทนความเป็นเจ้าของของเอมม่าก็คือ she นะคะ ใช้ว่า it's her bird. It's her bird. มันคือนกของเขาผู้หญิงคนนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ อยากจะรู้ว่ากระต่ายตัวนี้เป็นของใคร กระต่ายภาษาอังกฤษเรียกว่า rabbit rabbit นะคะ อยากรู้ว่ากระต่ายตัวนี้เป็นของใคร ลองตั้งประโยคคำถามว่า Whose rabbit is this? Whose rabbit is this? กระต่ายตัวนี้เป็นของใครนะ อ่ะ Teacher Dream ได้ยินพอดีก็เลยบอกว่า It's Teacher Dream's rabbit. It's Teacher Dream's rabbit. มันคือกระต่ายของ Teacher Dream นะคะ ประธานของประโยคก็คือ I เพราะว่าฉันเป็นคนพูดเองนะคะ ก็เลยบอกว่า It's my rabbit. It's my rabbit. มันคือกระต่ายของฉัน ประโยคสุดท้ายค่ะที่เราจะทดลองฝึกกันนะคะ กบเหลาดินสอ สิ่งนี้หล่นอยู่ในห้องบ่อยมากนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องจำได้ว่าภาษาอังกฤษกบเหลาดินสอเรียกว่า อะไรคะ ใครตอบได้บ้าง เรียกว่า pencil sharpener pencil sharpener นะคะ หรือว่ากบเหลาดินสอค่ะ ถ้าหากว่าเด็กๆเห็นมันหล่นอยู่นะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นของใคร ถามขึ้นมาว่า Whose pencil sharpener is this? Whose pencil sharpener is this? กบเหลาดินสอนี้เป็นของใคร Teacher Dream นั่งอยู่ บังเอิญได้ยินก็เลยบอกว่า It's Harry's pencil sharpener. It's Harry's pencil sharpener. มันเป็นกบเหลาดินสอของแฮร์รี่ หรือ It's your pencil sharpener. It's your pencil sharpener. มันคือกบเหลาของคุณไงแฮร์รี่ จำไม่ได้หรอนะคะ ก็อาจจะมีเยอะก็เลยหลงหลงลืมลืมบ้างนั่นเองนะคะ มาถึงเวลาที่เด็กๆรอคอยนะคะ ก็คือช่วงเวลาของการทำแบบฝึกหัด Let's practice นะคะ ให้เด็กๆสร้างประโยคจากที่เราฝึกพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยที่ครูดีมนะคะ จะมี possessive pronoun ไว้ให้นะคะ หรือว่าประธานของประโยคเอาไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ว่าใช้ประธานของประโยคอะไรนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อต่อๆไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ Whose pen is this? Whose pen is this? ประโยคแรกที่เราจะเติมก็คือชื่อคนใช่ไหมคะ It's นะเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่มัดผมแบบนี้เขาชื่ออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกชื่อว่า อ่ะ ไม่บอกนะคะ ก็เติมลงไป It's pen นะคะ และเขาคนนั้น she นะคะ ที่เชื่อดีมให้เป็น possessive pronoun ก็คือคำว่า she เขาผู้หญิงคนนั้นเป็นประธานของประโยค เราก็จะพูดว่า its possessive adjective คืออะไรคะ คำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของของ she คือคำว่าอะไร อ่ะ ให้เด็กๆเติมลงไปนะคะ แค่นี้เองง่ายมากใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดของเรามีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ หวังว่าเด็กคงจะสนุกสนานกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวิดีโอ My Things นะคะ การบอกแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งของต่างๆ ของฉัน ของคุณ ของเธอ ของเขาผู้ชายต่างๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่า possessive adjective นะคะ คำคุณศัพท์ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ สำหรับน้องๆชั้นป .สอง นะคะ Teacher ดิมขออนุญาตสอนเพียงแค่ สี่ คำนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า my คำว่า your คำว่า his และคำว่า her นะคะ สี่คำก่อนเนาะ เดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่ แค่ สี่ คำนี้ก็เก่งมากๆแล้วนะคะ หวังว่าเด็กจะมีความสนุกสนาน และสามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้ Teacher ดีมขอลาไปก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังจนจบนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.